สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม นะครับ เออ แล้วก็ มาวิเคราะห์กันล่วงหน้านะ วันที่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันนี้นั่นแหละ ก็คือ SET บวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด จุดนะครับ หรือคิดเป็น หนึ่งจุด หกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครทำนะฮะ <laughs> พี่ใหญ่เราเองนะ พี่สถาบันนะครับ ซื้อไป สี่พันห้าสิบห้า ล้านนะ นอกนั้น เอ่อ ขายหมดนะครับ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซัดอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็ หุ้นที่เราจะมาทำการวิเคราะห์นะครับ ก็จะเป็น พี ที PTGG PTTGC CPALL GPSC BAM ADVANC GULF AOT BTS แล้วก็ BBL นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย สำหรับตัวเซตนะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway อยู่นะ sideway down นะครับ อยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งจุดหกหก นะครับ ก็ถ้ายังอยู่ในช่วงนี้ก็ ด็อกด็อกแดกแดกอยู่นะฮะ ยังไม่ไปไหนนะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงนะ โอเค ก็ นะครับ ก็รอให้เขาหลุดกรอบแล้วกัน ค่อย action นะ เออ นะครับ ถ้าใครที่มีหุ้นเนี่ยก็ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อย ก็ระมัดระวังนะครับ โอเค BBL นะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มขา ลงอยู่ครับ ราคาก็อยู่ในกรอบ แปดสิบแปด บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ สำหรับคนที่มีของก็ ระมัดระวังนะครับ อย่าให้หลุด แปดสิบแปด นะ ตัวต่อไป BTS นะครับ BTS เป็นแนวโน้มขาขึ้นอ้างอิงจากสีเขียวของ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็มาชนที่แนว ต้านพอดีนะ อืม มาชนที่แนวต้านพอดีคือที่ สิบสองบาทสิบตังค์นะครับ ก็ลุ้นนะครับให้เขา สามารถยืนเหนือ สิบสองบาทสิบสตางค์ได้นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือได้ก็จะไปต่อที่ สิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ก็ น่าลุ้นนะครับ BTS ตัวถัดไป AOT นะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่นะครับ อยู่ในกรอบ เอ่อ กรอบใหญ่นะ คือ สี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ถึง หกสิบห้า สตางค์ หกสิบห้า บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็คลอเคลียร์อยู่ตรงแนว รับ แนวต้านสำคัญ <laughs> เออ นะ หกสิบ บาทอะ ไม่รู้จะพูดแนวอะไรดีอะนะ ก็ <coughs> อย่าให้เขาหลุดนะครับ ถ้าเขาหลุดก็เจอกันอีกทีก็ สี่สิบเก้า บาทนะครับ สำหรับ AOT GULF นะครับก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ มีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบ บาท หกสิบ ตังค์นะครับ แนวรับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะ ก็ พรุ่งนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ สี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์นะครับสำหรับตัว GULF นะครับ มากกว่าลงมาทดสอบที่แนวรับ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะ คนที่มีของก็ ลุ้นนะครับ อ่า ลุ้นนะ ให้เขาขึ้นไป test แล้วผ่านได้สักทีนะครับ ตัว GULF ตัวถัดไป ADVANC ครับ ADVANC ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ เอ่อ อยู่ในกรอบ หนึ่งแปดหกจุดห้าศูนย์ ถึง สองศูนย์แปด นะครับ ก็ มีโอกาสลงมาทดสอบที่ หนึ่งแปดหกจุดห้าศูนย์ มากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ สองศูนย์แปด นะครับ คนที่มีของก็ระวังนะครับ อย่าให้เขาหลุด หนึ่งแปดหกจุดห้าศูนย์ ถ้าหลุดเนี่ยก็เจอกันอีกทีหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับ ADVANC ตัวถัดไป BAM นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway เหมือนเดิมอยู่ในกรอบ ยี่สิบเอ็ด บาทถึง ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบ นะครับ ก็ sideway ก็ไม่เทรดครับ นะ ตัว BAM ก็คนที่มีของก็อย่าให้เขาหลุด ยี่สิบเอ็ด บาทละกันเนาะ ถ้าหลุดก็ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ตัวถัดไป GPSC ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะ <laughs> sideway อยู่ในกรอบ หกสิบสอง ยี่สิบห้า ถึง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ นะครับ ถ้าลุ้นให้เขาผ่าน เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า ได้นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ เจ็ดสิบแปด บาทนะครับสำหรับ GPSC ตัวถัดไป CPALL นะครับ โอ้ ชนแล้วนะครับ ชน ชนแนวต้านเราแล้วนะครับ อืม ชนแนวต้านเราแล้วก็คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ ก็ แนวต้านถัดไปคือ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ก็ นะ สู้ๆนะครับ <laughs> ขอให้เขาผ่านไปได้แล้วกันนะ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า ตังค์นะ อืม ทนรวยไปนะครับ CPALL PTTGC เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบสี่ บาท ถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะ ตอนนี้ เหมือนเขาจะพยายามทำตัวทะลุกรอบนะ แล้วก็ถ้าสาสามารถยืนเหนือ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ได้นะฮะ แนวถัดไปที่เขาจะไปทดสอบก็คือ สี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไป แล้วก็ วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับสำหรับ PTTGC PTT นะครับก็เป็นแนวโน้ม sideway เหมือนเดิมอยู่ในกรอบ สามสิบสองบาทห้าสิบ ตังค์ถึง สามสิบแปด เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ อย่าให้เขาหลุด สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของก็ไม่ไม่เทรดนะครับ เป็น sideway ไม่เทรดนะครับ ครอบครัว PTT นี่เป็น sideway หมดเลยนะ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ โอเค วิแคะแนวโน้มวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แจ็ค MONEY BETTER สวัสดีครับ